เมพิชญ์นาฏเผยคืบหน้างานวิวาห์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนักใจเชิญแขกยังไม่ครบ อัปเดตชีวิตของคนกำลังจะแต่งงานของว่าที่เจ้าสาว เมพิชญ์นาฏและว่าที่เจ้าบ่าว บิ๊ก อัครวัฒน์ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็จัดเต็มสวยหล่อเข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่และล่าสุดสาวเมย์เผยความคืบหน้างานวิวาห์ว่า ตอนนี้เตรียมตัวไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีปัญหาการเตรียมงาน แต่มีเรื่องหนักใจคือเรื่องแขกที่เชิญไม่ครบสักทีตอนนี้ก็เกิน หนึ่งพัน คนไปแล้ว เรื่องเข้าคอร์สเจ้าสาวก่อนหน้านี้ก็มีไปนวดตัวไปทำสปาบ้างแต่หลังๆไม่ทำแล้ว เพราะกลัวจะทำไม่จบไม่สิ้นปล่อยเลยตามเลยอีกเรื่องที่หลายคนอยากรู้คือชุดแต่งงานระดับเม จะต้องมีกี่ชุดและชุดจะประมาณไหนเธอบอกว่าตอนนี้มีชุดที่สั่งตัดจากต่างประเทศ ทุกชุดตั้งใจออกมาให้เป็นเมมากที่สุดเรื่องชุดเซ็กซี่ดีกรีสาวเมบอกว่าไม่พลาดแน่นอน ชุดเซ็กซี่จัดให้เลยวันที่แถลงข่าวกับสื่อจะแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอชมส่วนชุดอื่นๆชุดยกน้ำชา ชุดฉลองแต่งงานชุด after party รวมๆแล้วประมาณหกชุดอยากให้ทุกคนรอดูงานแต่งจัดขึ้นวันที่ วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ณสวนบ้านปาร์คนายเลิศถนนวิทยุนายเอนเตอร์เทน